สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมาพา อัปเดต ว่าถ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วก็แฟนคลับยายพินทั้งหลาย ถ้าซื้อบอนมาแล้วนะจ๊ะ ซื้อบอนมาแล้วทำยังไง สมมติว่าติ้งต่างว่า เจอบอนประเภทเนี้ยจ้ะเนี่ย งามๆตรงๆเต็งๆอย่างเงี้ยใบสวยอย่างเงี้ย งามใบสวยแต่นี่ เขาโดนฝนใบช้ำหมดเลยเนาะอ่อนแล้วก็โลละเลเหมือนสโลสเลสลงสเลงหมดเลย ไม่ต้องไปเสียดายจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า ตัดทิ้งเลยจ้ะ ทำอย่างยายพินทำเลยนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินทำให้ดูจ้ะนี่จ้ะทำอย่างยายพินทำเลยเนี่ย จุ๊บ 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 จุ๊บเอาไว้กลายใบกลางใบเดียวก็ได้หรือไม่เอาไว้เลยก็ได้นะ ไว้แค่นี้จ้ะ ทีนี้ใบสั้นตั้งไว้ก่อน เห็นไหมไม่ต้องเสียดายเนี่ยยายพินตัดทิ้งหมดเลยเป็นกองเลยเดี๋ยวแตกใหม่จ้ะแตกใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมเนี่ยอันนี้โดนฝนมาวันก่อนเนี่ย วันก่อนนะยายพินไม่ได้ไอ้นี่ไงได้บอนมาแล้วเอาลงจากรถปุ๊บแล้วยายพินไม่ได้เก็บไง เขาก็เลยใบหักใบโค่นหมดเลยยายพินตัดทิ้งหมดเลยเนี่ย สภาพอย่างนี้นะจ๊ะไม่ต้องเสียดายนี่ดูนี่ เป็นกองเป็นกอง ไม่ต้องกลัว แล้วพอ เราตัดแล้วแบบนี้ปุ๊บนะตัดแบบนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางเลยจ้ะนี่เปลี่ยนกระถางลงแบบนี้เลยเนี่ยกระถางใหญ่เนี่ย ดินก็คือข้างล่างรองด้วยกาบมะพร้าว เสร็จแล้วก็ มีปุ๋ยละลายช้าด้วยนะยายพินไม่ได้เอามาหรอกเดี๋ยวจะหาว่ายายพินโฆษณา แล้วใกล้นี้ ดินใบกำปูดินกับใบกำปูใบมะขามหมักอะไรก็ได้ใส่อย่างเงี้ยนะ แค่เนี้ย ขี้วัวขี้วัว ขี้วัวขี้หมูขี้หมูขี้วัวขี้หมูขี้หมาขี้แมวขี้อะไรก็ได้ขี้คนก็ได้ขี้เจ้าของก็ได้จ้ะแต่ยาวขี้หมูกับขี้เหม็นนะ ขี้โกงเด็กใช้ไม่ได้เนี่ยแค่เนี้ย แต่นี่ยายพินไม่ได้ปลูกอันนี้หรอกนะยายพินทำให้ดูเฉยๆแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าใส่ไปสักหน่อยแค่เนี้ย แล้วก็เอาบอนที่ว่า เราตัดรากทิ้งอ่ะให้ตัดใบทิ้งอ่ะปลูกเลยจ้ะ ปลูกเลยไม่ต้องกลัวอะไรลูก7 วันให้หลังจ้ะ7 วันให้หลังเราจะได้บอนที่สวยงาม กิ๊บกิ๊บเก๋ๆเลยจ้ะกิ๊บกิ๊บเก๋ๆเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเสียดายนะจ๊ะ และนี้บอนกระดาษด่าง มา บอนกระดาษด่างถ้าใบไหนไม่ใส่ใจแบบ ไม่ใส่ใจที่จะสวยงามอ่ะถ้าเขาไม่สวยไม่งามแบบ ดูไม่ดีอ่ะ ดูไม่ดีอ่ะเพื่อนๆตัดทิ้งเลยนะจ๊ะเนี่ย ตัดทิ้งเลยหรือว่าเราเคลื่อนย้ายแบบว่าเราเคลื่อนย้ายเราย้ายกระถางอะเปลี่ยนกระถางเราตัดใบออกเลยให้เหนือน้อยที่สุดจ้ะ เพื่อลดการคายน้ำเนี่ยดูยายพินตัดทียายพินไม่เสียดายจ้ะ ไม่ใส่ใจโยนทิ้งไปเลยเนี่ยจ้ะเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องใส่ใจจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าใบบอนเนี่ยเดี๋ยวเขาแตกใหม่สวยก็เก่าจ้ะ เชื่อยายพินนะจ๊ะ ยายพินทดลองมาแล้วจ้ะ ถ้าบอนสูงๆอ่ะถ้าเกิดเรามาเลี้ยงแล้วเราต้องประคับประคองใบแล้วมันยากจ้ะ แต่ถ้าเกิดเราตัดไว้แล้วเราเอาตั้งแบบว่าพอเขา เอาไปไว้ในร่มก่อนนะให้รากเขาเกาะดีอะไรดีปุ๊บเราก็เอามาไอ้นี่เลยจ้ะ เอามากาดแดดจากของยายพินเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินก็จะสวยเป็นบอนทรงพุ่มสวยจ้ะอันนี้ไอ้ยายพินเอามาใหม่ไง เขาเพิ่งยังตรงเตงอยู่อ่ะเขาเลี้ยงในตู้อ่ะจ้ะ มันก็เลยทำให้ ไม่สวยอะเนาะมันจะบอบช้ำง่ายเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเสียดายโอ้ยยายพินแกตัดทำไมใบสวยจริงๆเลยเพื่อจะเลี้ยงได้ใบอย่างนี้ไม่ต้องไปเสียดายจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวได้ใหม่ใบสวยก็เก่าจ้ะเนี่ย โอ้ยยายพินแกบ้าไงแกตัดทิ้งเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยแกบ้าเปล่า แกไปโดนตัวไหนมาเนี่ยยายพินแกมันตัดทิ้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดอย่างนี้อยากจะตีมือยายพินทิ้งกันใช่ไหมล่ะ เสียใจ จะแตกขึ้นมาใหม่สวยกว่าเก่าจ้ะ เชื่อยายพินบอนน่ะขออย่างเดียวให้มีหัว บางคนบอกโอ้ฉันเลี้ยงมาเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายไม่ใช่เราเลี้ยงไม่เก่ง เราอย่าเพิ่งไปโทษตัวเราเองจ้ะ เชื่อยายพินความสามารถเรายังมีอยู่แต่เผอิญหัวมันยังเล็กจ้ะ หัวมันยังเล็กเราก็เลยทำให้บอนตายแต่ถ้าบอนมีหัวแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ยายพินเอามาตั้งกาดแดดไว้เก่าๆเนี่ย พอใบนี้เขาช้ำปุ๊บ ใบเก่าเขาช้ำเขาห้อยเขาหักปุ๊บเราตัดทิ้งอย่างเงี้ย ใบใหม่เขาก็จะขึ้นมาก็จะเตี้ยกว่าเก่าจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ดีสวยงามขึ้นมาจ้ะ แล้วบอนอ่ะถ้าใบไม่งามปุ๊บมันจะงามที่หัวจ้ะ จริงๆเชื่อยายพินเนี่ยถ้าใบไม่งามจะลงที่หัวเนี่ยถามทำไมแกรู้ดีนะยายพินปากแกดีจังเลยเนาะ เห็นไหมเนี่ย แกรู้จังเลยเนาะขี้โม้จังเลยแกเนี่ยยายพินเอ้ยไม่ใช่ขี้โม้จ้ะ เล่าให้ฟัง ดูบอนแม่ลูกดกของยายพินเนี่ย แม่ลูกดก ยายพินเลี้ยงไว้ แกนแกนงองงแง่แง่ดูลูกเนี่ยเห็นไหมดูแม่ลูกดกยายพินนะ มาเดี๋ยวยายพินจะฟั่มกระถางคือจะย้ายกระถางให้เขาใหญ่ขึ้นจ้ะเขาก็จะได้มีอาหารเยอะเขาก็จะได้เลี้ยงลูกเขาได้ อย่างที่ยายพินใส่เนี่ย ใบกำปู4 ส่วน ขี้วัว ดินยายพินไม่ได้ใส่เลยนะ ลึกไป เดี๋ยวยายพินฟั่มให้ดูนะจ๊ะแต่ยายพินใส่ปุ๋ยละลายเช้าด้วยนะแต่นี้ไม่ได้หยิบมาเนาะก็เลยถ่ายแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวยายพินจะฟั่มให้ดูนะ ย้ายจากกระถางนี้มากระถางนี้เลยจ้ะ เนี่ยถ้าเขาแกนลูกเขาก็จะเยอะมาปุ๊บเดี๋ยวย้ายก่อนเนาะขอปุ๊บนะยายพินย้ายแม่ลูกดกของยายพินมาไว้นี่ละ เขาจะได้ไอ้นี่ไง จะได้มีอาหารเพิ่มขึ้นเนาะเขาอยู่ในนั้นอาหารมันน้อยจะที่มันแคบ มีขี้วัวใส่ลงไป ยายพินไม่ได้ใส่ขี้ดินเลยนะจ๊ะ ใส่แต่ใบกำปูหมักเยอะหน่อย แล้วก็ใส่ขี้ไส้เดือนด้วยนะ บางคนบอกว่าไส้เดือนมันจะมากินราก กินรากกินไข่บอนยายพินก็ไม่แน่ใจนะว่าจะใช่หรือเปล่าอันนี้แม่ลูกดกย้ายกระถางละ เพราะว่าแม่ลูกดกอาหารไม่พอ และนี่ยายพินก็จะมาอัปเดต จำได้ไหมวันนั้นที่ยายพินบอกว่า ถือบอนมาแล้วร่วงตุ๊บเลยบอนโดนตัดเหง้าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย แค่เดือนเดียวเนี่ยถ้าเราตัดใบเขาออกเลย พอเขาโตปุ๊บเขารัดปุ๊บเราตัดใบออกตัดใบออกไม่ให้เกิน2ใบ3ใบอย่างเงี้ย เขาก็จะตั้งหลักได้ไวจ้ะถ้าเขามีใบเยอะปุ๊บเขาก็จะคายน้ำออกหมดจ้ะ เห็นไหม ที่ยายพินทำคลิปวันนั้นที่ว่าบอนโดนตัดรากตัดรากอ่ะ ยายพินก็ผสมดินอย่างที่ยายพินบอกนี่แหละจ้ะ ข้างล่างสุดยายพินจะใช้เป็นไอ้นี่ กาบมะพร้าวโอ้รากยังไม่ทะลุดินแสดงว่ารากยังไม่ยาวเนาะ นี่มันเพิ่งจะใช้เวลาเดือนเดียวจ้ะ คุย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 ล้วงแลกล้วงเลาะและแกะเกาะเกาในอาชีพของยายพินจ้ะ แต่ที่สำคัญดินเราต้องกดให้แน่นๆนะตรงเนี้ยใบเก่ามันเน่าเนี่ยไหมนะ ใบเก่ามันเปื่อย ไม่คุยละเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็เทือน เดือนเดียวจ้ะเขาฟื้น แต่ถามว่าเดือนเดียวเขาฟื้นแล้วเขาจะสร้างอาหารได้ไหมยังไม่ได้จ้ะ เขาต้องพักตัวอีกสักหน่อยหนึ่ง พักตัวอีกสักระยะหนึ่ง สวยงามไหมความงามเป็นเหตุสังเกตได้นะ กิ๊บกิ๊บเก๋ๆยายพินทำให้ดูเฉยๆว่าต้นไม้พวกนี้เขาเป็นไม้อวบน้ำโตเร็วจ้ะถ้าเราตัดใบเขาแล้วเขาจะโตไวมากจ้ะ ถ้าเขามีใบมากไปมันก็ไม่มีประโยชน์จ้ะมันเยอะเกินความจำเป็นจ้ะมันก็เพิ่มการคายน้ำจ้ะ ยายพินคิดอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ของยายพินยายพินจะตัดใบออกหมดจ้ะ พอใบเยอะหน่อยพอมีใบเริ่มแก่ปุ๊บยายพินตัดเลย ตัดแบบไม่เสียดายอะจ้ะเนี่ยดูเนี่ยตัดเป็นกองเลย เห็นไหม แล้วก็มีผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเราตัดใบใบหนึ่งใบมันลอกใบหนึ่งอะใบลอกหนึ่งใบเท่ากับตาที่จะแตกหน่อหนึ่งตาจ้ะ ใบหนึ่งใบเท่าตาหนึ่งตาจ้ะยายพินก็ตัดใหญ่เลย ตัดระเบิดระเบ้ออะ นั่นแหละนะ ไม่ว่าบอนสีหรือบอนในนี้นะยายพินก็ถือเหมือนกันน่ะยายพินถึงตัดทิ้งหมดเนี่ยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวเก็บออกก่อนว้ายว้าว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 แกขี้โม้จังเลยยายพิน ไม่ได้โม้นะ ยายพินทำเองนะจ๊ะแต่ความเป็นจริงมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าไปเชื่อยายพินกันซะทุกคนนะเสียหายขึ้นมาจะโมโหยายพินเพราะแกเนี่ยทำให้ฉันเดือดร้อนไม่ได้นะไม่รับผิดชอบนะ ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะนะจ๊ะเพียงแต่อยากเล่าเฉยๆว่าตัดใบบอนตัดเพื่ออะไร ตัดทำไมใบสวยๆ สวยจริง สูตรดินยายพินก็ใช้อย่างที่เห็นเนี่ยจ้ะไม่ได้เป็นแบบเป็นหลักการอะไรซะเลยทีเดียวอีตอนหมักใบกำปูยายพินก็ใส่อันนี้ไปด้วยจ้ะใส่ไป ใส่อะไรนะใส่ขี้วัวใส่อะไรลงไปด้วยจ้ะ เพื่อความสวยงาม โอ้ยยุงกัดยายพิน โอ้โหจะไปหาสักซะหน่อยเนี่ยยุงมันกัดยายพินจังเลยเนี่ยจะทำไงได้เดี๋ยวยกเก็บก่อน แต่ขอบอกว่ายายพินเลี้ยงน้ำนะแช่น้ำเลยนะบอนเนี่ย ถ้าไม่เลี้ยงน้ำแล้วมันไอ้นี่จ้ะ ความงามไม่เต็มที่แล้วเหมือนแก่นๆจ้ะ แต่ยายพินก็จะเลี้ยงให้อวบอ้วนก่อนเนี่ย พาไปดู ให้อวบอ้วนแล้วก็ให้อดทีหลัง ไปพาไป ให้ดูของยายพินเนี่ย ว่ายายพินเลี้ยงอวบอ้วนขนาดไหนเนี่ย ถ้าอวบอ้วนมากๆเขาจะไม่กัดสีนะจ๊ะเขาจะเป็นเขียวอึมครึมไปเลยจ้ะ เนี่ย เขียวอึมครึมไปเลย แต่ยายพินไม่ว่าหรอกด่างน้อยก็ไม่เป็นไรแต่นี้ก็รอให้เขามาอดอาหารละ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแค่ขี้งัวขี้ควายแกยังงามกันขนาดนี้เลยเนี่ย ใบหนาแข็งปึ๊กเลย แล้วตอนนี้พองามเต็มที่ยายพินก็จะมาปล่อยน้องๆอดละน้องๆจะได้มีลูกกัน นะจ๊ะนะจ๊ะ